สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม CookieRun Kingdom เออ ก็เพิ่งอัพ patch ใหม่ๆเลยนะจ๊ะ เราก็จะมาดูสำหรับอัปเดตที่สองนะจ๊ะ ของทวีป บีสต์ยีสต์ มาในธีมของฉากแห่งความเท็จนะจ๊ะ เออ ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ ก็เพิ่งเข้ามาแบบอัพ patch ใหม่ๆเลยทุกคน ก็จะมาดูรีวิวไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ว่ามีอะไรปังๆกันบ้าง ไปดูกันเลยเข้าเกมเข้าเกม มาแล้วนะจ๊ะสำหรับคุกกี้อัศวินเมอร์คิวรีนะจ๊ะ มาในระดับของตัว Epic แล้วก็เปิดตัว skin Mystic Girl นะ ก็แบบปังไปเลย แล้วก็เป็นตัวอัปเดต P-Rate ใหม่เนาะเป็นตัวคอนเทนต์ใหม่เลย อืม แล้วก็มีอ่ะเหมือนเดิม โอเค มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็เห็นข้างๆมีตัวแพ็กเกจมาขาย อ่า หัวหน้าคณะละครสัตว์ผู้มาต้อนรับปรากฏตัว ชีน่าน่าจะเป็นแบบลูกน้องของคุกกี้ชาโดมิลปะ อุ๊ย ตายละ <laughs> แพงมาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าหรอ แกได้ห้าร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คือไปเติมพาร์ทคุ้มกว่าปะ เติมพาร์ทสี่ร้อยกว่าบาท เติมร้านอย่างเงี้ย ได้มาแบบของนู่นนี่นั่น แล้วได้เหรียญอันนี้มาอีกพัน พันเท่าไหร่นะที่เรารีวิวตอนนั้นพันห้า โอ้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คือ ราคาแรงมาก เนี่ยมันมาเป็นระบบแบบกินเงินผู้เล่นเพิ่มนะคะ อีระบบแบบ Mystic อะแรงเกิน อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูคุกกี้ก่อนนี่ไง ไปละ เริ่มละ เริ่มละ โอเค ต้องมี skin ร่างต้นก่อนเนาะ ถึงจะทำการอัปเกรดเป็นตัวของ Mystic Girl ได้ อืม สุ่มก็ยากแล้ว ยังต้องมาแบบเติมเงินเพื่ออัปเกรดอีกหรอ ถ้าจะแบบเพื่อความแบบสวยงามหล่อหรูหราเงี้ย โอเค ก็เป็นนี่โรเซลิลี่ ก็เป็นร่างทองเดี๋ยวไหนไป แต่ว่าก็ดูมีอันนี้เยอะอยู่นะ น่าจะเข้ามาอีกเยอะมากมายกับระบบที่มาหาเงินเพิ่ม <laughs> ของคุกกี้รันนะจ๊ะทุกคน แต่ยายของลิลลี่ก็สวยอยู่นะ ไหนไปดูซิ โอเค สองพัน โอ้ ข้างล่างมีขายด้วยหรอ ใครจะซื้อล่ะทีนี้ แกใครจะเอาเศษที่เติมเจ็ดร้อยได้ห้าร้อยเข็มกัดไปซื้อ งง โอ้ยนึกว่าแต่มันจะให้แลกเข็มกัดเพิ่ม โอ้โห แล้ว สองพัน แล้วฉันขาด สองร้อย อันที่เราได้มา พันแปดร้อย อ่ะ ก็คือไปเติมตัวของ Lily Pass กับตัวทำกิจกรรมเนาะ ในร้านค้าของครบรอบ สาม ปี โอ้ย ก็แอบสวยเนาะ ก็ดูดี ของเพียว เออของเพียววานิลาจะใช้เป็นดาวเนาะ ผลึกสุดพังพาว เนี่ยมันใครมันจะไปซื้อวะ ไหนอันนี้มีขายไหมร้านค้าอัปเดต เหมือนจะไม่มีนะ โอเค ไม่มีขายเนาะ น่าจะเป็นให้แบบเติมเงินซื้ออย่างเดียวปะ ดูทรงแล้ว ดูดิ ไหนอยู่ไหนแพ็ค ไหนน่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้หรือเปล่า เหมือนจะต้องแบบเขา fix มาทำเพื่อให้ผู้เล่นแบบเติมเงินซื้อเพื่อแบบจะอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย แต่เราว่าถ้าเกิดไม่ติดอะไรก็แบบใช้ละเอานี่ไงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าก็ใช้อันเดิมอ่ะทุกคนมันสวยอยู่แล้วนะ อันนี้แค่เหมือนแบบอัพร่างทองเฉยๆ โอเค อันนี้ไม่มีอันสองสี่เก้าไม่มีได้ผลึกสุ่มธรรมดา โอเคหกเก้าอันนี้ดีนะทุกคนเติมได้เลย คุ้มค่าเอาไปเปิดหาได้ตั้งสามสิบสามพิมพ์ตัดเนี่ย อีก สามพัน เพชร อืม ไหนนะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ แพ็กเกจ หรือว่ามีแค่แพ็กเจ็ดร้อยเท่านั้น แรงอยู่นะ เออ นี่ไงมาแล้วสำหรับตัวของแพ็กเกจ skin season นะจ๊ะ ของวันตรุษจีนเกาหลี เออ เติมเท่าไหร่อ่ะ สี่ครั้งได้กล่องเลือกหรอ ใคร <laughs> โอเค นั้นน่าจะมาให้เป็นแบบสุ่มหา skin อ่ะเนาะ ใช้ลูกบาศก์สายรุ้ง แต่ว่าทุกคนก็น่าจะไปสุ่มตู้ของ skin เพียววานิลากับเซนลิลลี่อยู่แล้วปะ คงไม่ไปสุ่ม เอานี่ไง หกร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห ตายแล้ว แล้วฉันขาดสองร้อย ฉันต้องมาเติมเกือบเจ็ดร้อยเนี่ยนะ โอ้โห แรงไปอ่ะ มันราคาแรงเกินอ่ะ มันแบบถ้าสักสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย จะน่าโอเคอยู่ แต่ว่า โอ้โห สองร้อยเข็มกัด หกร้อยเก้าสิบเก้า เราได้พันเพชรกับอีกหนึ่งแสนทองเนี่ยนะ โอ้ย แก มันดูไม่น่าซื้อเลยอ่ะ ดูแบบไม่น่าดึงดูดเลย แพงมาก หกร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคน เอาแบบอันเนี้ย จะเติมอันเนี้ยไปซื้อ skin พื้นหลังของอาณาจักรยังดีกว่าอีก โอ้โห ทำมาไม่น่าซื้อเลยอ่ะ ทีมการตลาด CookieRun Kingdom ไม่ลดเลย เหมือนจะมีอยู่แค่แพ็คแค่เนี้ย แล้วมีแต่แพ็คเจ็ดร้อยแพ็คอย่างเงี้ยหรอ แพงไปอ่ะ ทุกคน โอ้ดู อ๋อ อันนี้ได้สี่สิบหรอ โอ้โห ตายแล้ว เราซื้อกี่ครั้งเนี่ย เราซื้อสองครั้งได้แค่สี่สิบ อืม เลิศ โอ้ย เราอยากจะอัปเกรดเนี่ยก็คือต้องเติมแบบเจ็ดร้อยอย่างเดียวหรอ แกมันแรงไปไหมอ่ะ โอ้ บูดอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูส่วนอื่น โอเค อันนี้เป็นตัวของคริสตัลเนาะที่ตอนให้ โอ้ย ให้ดีอยู่นะ มีเนื้อเยลลี่หนุบหนับด้วย โอเค ก็พรีวิวคร่าวๆเนาะ ก็มี episode ที่สองสำหรับตัวของทวีปบีสยีทเลดแล้วก็ตัวของคุกกี้อัศวินเมอร์คิวรี ไหนไปดูซิ ฮัลโหล โอ้ย อันนี้ฉันยังเล่นไม่จบ ฉันมัวแต่ไปรีหาบิสกิตอยู่ อ๋อ นี่ไง อี พี สอง มาแล้วมาแล้ว แต่ว่าเราต้องสิทธิ์ออกผ่านอันแรกให้ได้ก่อน แต่ว่าเขาลดระดับความยากแล้วทุกคนลองไปลุยระดับ hard กันได้เลย ใครที่ยังลุยไม่ผ่านเนาะ จะได้แบบหาบิสกิต legendary มาใช้อะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวลองดู มีอะไรอีกมั้ย เหมือนจะมีประมาณนี้เนาะก็เป็นสามคอนเทนต์หลักอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันก็จะมีตัว episode ตัว raid แล้วก็ตัวของตัวใหม่ที่เป็นตัว epic อย่างอัศวินเมอร์คิวรีนั่นเอง อันนี้มีอะไรมุยอ๋อนี่ไงมาให้สุ่มแต่ว่าใครจะสุ่มในตู้นี้ก่อน <laughs> ก็มันไม่น่าหาเลยอ่ะมันเป็น skin ที่เคยมาแล้วอ่ะโอ้มันดูไม่ค่อยสวยด้วยไปหาคนส่วนใหญ่ก็ไปสุ่มหาตัวของเซเลลี่กับเพียววานิลาหมด มีอะไรอีกไหมอ่านี่มีปกติตู้ อืมอ่าเดี๋ยวมาดูกิจกรรมอ่านี่มีเล่น raid ได้รางวัลเนาะเออมีตั๋วสุ่มอ่านี่ไงทุกคนมีให้ทำ quest นะแต่ว่าได้ร้อยหนึ่ง อ๋อได้ร้อยหนึ่งหรอหนึ่งร้อยเข็มกัด กับอีกหนึ่งร้อยอ๋อผลึกดาว ตายละแล้วมันจะมีให้ทำอีกไหมเนี่ย ยังขาดอีกร้อยอยู่ดีนะมันก็จะต้องไปเติมมันไหนอะทุกคน ก็มีแพ็คแพงอยู่ดีอะเนาะดูดิ ถ้าเกิดมันทำรับหมดมันจะให้รับต่ออีกไหมมันจะมีให้รับอีกไหม อันนี้ก็เล่นแบบตัวของทวีปบีสตีเนาะได้เยลลี่หนานุ่ม อ่าอันนี้ก็ได้แบบเศษบิสกิตไปอัพเพิ่มโอเคลีอ่ามีของกิจกรรมวาเลนไทน์มาละกล่องช็อกโกแลตเออได้มงกุฎไปเลยดิคุยได้มงกุฎไปเลย ในนี้ก็มีตัวพวกเพชรพวกอะไรปกติพวกแบบเอ่ออาหารพวกทรัพยากร ก็โอนะ อืม ก็แบบเผื่อใครแบบเอาไปส่งนกเอาไปส่งเรืออะไรอย่างงี้ได้อยู่อ๋อเป็นส่งของขวัญให้เพื่อนวาเลนไทน์หรอช็อกโกแลตอ๋อลดอยู่ แกเหมือนมันไม่มีเออในกิจกรรมอันนี้ก็ไม่มีให้ได้เข็มกลัดเพิ่มเนาะเออมีแค่อันเดียวอันที่เป็นตัวของที่ผ่านมาเออเนี่ยมันจะหมดแล้วด้วย มันก็ยังขาดร้อยนึงอยู่ดีป้ามันใช้ สองพันนะไอตัวของเซเลลี่อะแกเดี๋ยวเรามาดู skill ของตัวคุกกี้เซเลลี่ที่เหมือนว่า จี เอ็ม จะทำการปรับอะไรสำหรับตัวของการรักษาแห่งดอกลิลลี่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ passive แห่งการรักษาทำงานหนึ่งอันเมื่อ debuff ที่เกิดกับตัวเองกับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดซ้อนทับห้าอัน passive การรักษาของลิลลี่ทำงานห้าอันเมื่อใช้ skill อืม ก็คือ stack มันยังเป็นยี่สิบเอ็ด stack เหมือนเดิมนะ แต่ว่าข้างบนมันเพิ่มอะไรมาใช่ไหมเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อเมื่อ debuff ที่เกิดกับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมซ้อนทับทั้งหมดห้าอันเนาะ passive ก็จะทำงาน เออมันยังไงอ่ะเดี๋ยวต้องลองไป test ดูว่าแบบมันอาจจะติดขึ้นง่ายจากอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองมาแบบรีวิวกันอีกรอบเนาะอืมน่าจะใช้จริงน่าจะเห็นภาพได้มากกว่า อืมเขาบอกว่าทางทีมงานจะปรับแก้ให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นสำหรับตัวของ buff แห่งการรักษาอ่ะเดี๋ยวจะลองไป test แล้วก็ลองมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะสำหรับตัวของ skill การรักษาเนาะของลินรี่นั่นเอง อืม ก็มีเหมือนเดิมเนาะข้างล่าง passive เป็นลด debuff เหมือนเดิมโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวของอัศวินเมอร์คิวรีกันว่าจะเป็นยังไงเออโอ้โหเดี๋ยวเป็นตัว preview คร่าวๆเนาะ skill จะคล้ายๆกับกวียามันหรือเปล่าที่จะ buff ตัวความเร็วแล้วก็พลังโจมตีให้ตัวเองเนาะอ่ะนี่ไงมีตัวของเอฟเฟกต์รวมพลอัศวินด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ที่เมื่อใช้ร่วมกับคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาเออใช่ไหมนี่ไงนี่ไงได้ buff เหมือน feel ปะการังของยายเอ่อ Crimson Coral เลย แต่ว่า fix ว่าต้องเดินเอ่อยืนใช้คู่กับตัวของคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขา buff มันถึงจะทำงานเนาะอืมเดี๋ยวเราจะส่วนอื่นเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวเจาะลึกในคลิปของตัวอัศวินเมอร์คิวรีกันแต่ว่าเรา preview คร่าวๆสำหรับ skill นี้กันก่อนสำหรับตัวรวมพลอัศวิน เปลี่ยนให้ไม่สามารถลบล้าง buff ลดความเสียหายของคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาได้เฮ้ยปังนะเนี่ยแล้วเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มพลังชีวิตของคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาและคุกกี้อัศวินเมอร์คิวรีอีกสามสิบแล้วก็บวกความเร็วโจมตีให้อีกอ่าและไม่เท่านั้นเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มพลังชีวิตคุกกี้เซนลิลลี่อีกเท่าไหร่อ่ะเพิ่มอีกยี่สิบอ๋อแล้วก็เพิ่มลดการเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หุยแกลดมาก ก็คือคุ้มค่าที่จะเอาพวกชีสองคนอ่ะมายืนด้วยกันอยู่นะในเป็นทีมที่เราเคยบอกไปสำหรับตัวทีมอาณาจักรพูดเนาะเอ้ย ต้องมีนะเนี่ยตัวเนี้ยถ้าจะเล่นตัวของลิลลี่อ่ะเออ แล้วก็ต้องมีตัวของเอ่อคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาเนาะเออพวก พวกแกก็น่าจะมีกันแล้วนะเพราะว่าคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาเออก็ส่วนใหญ่ก็ไปสุ่มในตู้ของอ๋อนางแล้วก็หาเป็นตัวเซลิลลี่เนาะเดี๋ยวเราไปดูตู้กัน ต้องสุ่มมาเลยจ้าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวร้อยพิมพ์ตัด วิเศษเนาะสุ่มมาก็ประมาณ สามหมื่น เพชรเนาะก็จะสุ่มตัวของร้อยพิมพ์ตัดก่อนแล้วก็จะไปรีวิวว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหน โอ้แต่ว่า buff รวมพลอัศวินนี่น่าสนใจมากนะ roll แรกยังไงเลิศมาเลยจ้ะ สามตัวมาเลยยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกัน แต่มันน่าสนใจมากมันได้ทั้งแบบเอ่อเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถลบ อ่า buff ลดความเสียหายของคุกกี้ลิลลี่แห่งขุนเขาได้เออแล้วยังแบบเพิ่มลดความเสียหายให้แบบเซลิลลี่อีกสามสิบแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีกยี่สิบโอ้โหก็จะยืนหนาขึ้นเนาะเออลดนะกลายเป็นว่าแบบอาจจะไม่ต้องเป็นว่าแบบเป็นเอ่อตัวของเขานางชื่อว่าอะไร <laughs> กายฉันลืมชื่ออีกแล้ว ฉันลืมชื่ออีกแล้วนางชื่ออะไรนะนางที่นางยืนข้างล่างนางเปิดโล่อะเดี๋ยวนะ นางชื่อเออเอออ่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ตู้นี้ก่อน อ่ายังไงมาไหมเออโลดเขาไปในป่ากันแล้วจ้ายังมาออกทะเลอยู่เลย เขาเข้าป่าเข้าเป็นหาพูดหาอะไรแล้วยังมาออกทะเลอยู่เลยฉลามโอ๊ย ไม่ได้เลย โอ้ยเหรอ แกไม่ได้เลยอุตส่าห์มาเนาะตู้อันนั้นแรกอะต่อไป ฉันนึกชื่อไม่ออกหนังชื่ออะไรนะ ไอ้รอบที่แล้วก็นึกชื่อคิมสันเอาอีห่าเกลืออีกแล้วจะมาให้ไหมเนี่ย เออเลิศมาแล้วมาไหมแสงมาไหมยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มไหม เออยิ้มนะ ยังไงมาเลยมามากี่อันเออเลิศอันเดียว
ต้องแลกด้วยร่างนี้ก็ตาม
โอเคมาเลยนะก็ skip แม่งไปเลย โอเคโอเคก็จะสุ่มทั้งหมดนี้ก็อยากได้สักดาวหนึ่งก็โอเคละเดี๋ยวจะได้ไป test ว่าแบบมันสามารถทำให้ทีมของลิลลี่กับตัวของเซนลิลลี่เล่นได้ดีขนาดไหนเนาะสำหรับตัวอัศวินเมอร์คิวรีแต่ว่า skill มาบงมา buff แบบเก่งมากเลยนะ ทำให้ชีแบบยืนอึดขึ้นเยอะเลย โอเคมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เพราะเราจะใช้ตัวหนังชื่อตัวอะไรเนาะ ได้กี่ตัวเนี่ย เออเลิศตัวหนึ่ง อ๋อฟีนองเซียนึกออกแล้ว <laughs> ฟีนองเซียเออแต่ว่าตอนนี้เกลือแล้ว แรงเกินโอ้โหก็หันมาตัวเดียว อ๋อแล้วมาอันที่ไม่ได้ใช้ด้วย ลด อุ้ยมาแล้วมาแล้วสามอัน ยังไงยังไงยังไง หอยกาจะมาอีกไหมเนี่ยสักดาวหนึ่ง ร้อยร้อยพิมพ์ตัดอันนี้มันก็เท่ากับสามหมื่นเพชรอยู่นะ อืม เพราะใจจริงก็อยากเก็บเพชรรอตัวของคุกกี้ราชาพูดอ่ะเนาะ อุ้ยอุ้ยมาเลยเหรอมาเลยเหรอมาเลยเหรอ อุ้ย เซลิลี่หรือเปล่าเซลิลี่ไหม มาทำไม แพท แพทผ่านมาตั้งนานแล้ว อุตส่าห์ออกมาเป็น ancient อ่ะ เซ็ง แต่มันก็ลุ้นหนึ่งในห้าเนาะมันก็ยิ่งยากเลยอ่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะอุตส่าห์ ancient ออกมา ปั๊บป่ามา sugar daddy โอ้ย แรงเกินแล้วเมื่อไหร่จะ buff ให้เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้หรอเออแล้วเศษมาด้วยตัวของนี้นี่ โอ้ยโอเคเกลือต่อจ้าสามตัวโอเค อ่ะสุดท้ายละ สิบสุดท้ายว่าจะได้อะไรโอเคมาอีกละอุ้ยแต่ว่าถือว่ามาติดกันดีอยู่นะยายแบบโคลเวอร์อะ โอเคอยู่นะแต่ว่าจะได้อะไรดีๆไหม ได้หนึ่งพิมพ์ตัดเนาะ <laughs> แต่แรงเกินอ่ะอุตส่าห์ออก ancient อ่ะ สู้ไม่ออกดีกว่า ถ้าไม่ได้ตัวที่ได้ใช้อ่ะ อุ๊ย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 เขาน่าจะแบบ buff ตัวของเขามีเขาเรียกอะไรนะ มีตัวแยมจิตแยมจิตวิญญาณเออแยม stone เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ให้กับตัวเพียวมนิลาเนาะ patch เนี่ย มาไหมมาไหมตัวอัศวินเมอร์คิวรีอ่าโอเคได้ดาวหนึ่งถือว่าโอเคอยู่ โอเคไหมอ่ะสาม <laughs> หนึ่งร้อยพิมพ์ตัดได้เออได้ดาวหนึ่ง ก็โอเคแหละ เออ เอามาแบบนี้ก่อน ยังไม่อยากใช้เพชรเท่าไหร่ เออ มาแล้วจ้ะได้ดาวหนึ่งอัศวินเมอร์คิวรีเคลอเดี๋ยวเราก็จะสุ่มอันนี้ให้หมดเลยเนาะตัวระดับสูง เพราะมันก็เออมันมี rate อยู่แต่ว่าก็ยากอยู่ ถ้าออกก็ถือว่าโอเค โอเค เกลือนะ <laughs> เวนเนาะมาไหมอ่ะโอเค ไม่ต้องคาดหวัง คาดหวังอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยเกลือต่อ ยังไงมาไหมโอเค เออ มาแต่เศษเศษแบบจิบุอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัว skin เนาะเพราะมันมีใน quest ให้สุ่มห้าครั้งนะก็จะสุ่มไปแบบปล่อยใจ ถ้าได้ก็ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดวงดีมาก เราสุ่มครั้งเดียว โอ้ยเราไม่ชุดโอกาสไม่ออกนะเนี่ย ตาหวานไหมฟริงโอเค บูดอ่ะข้ามไปเลย ข้ามไปข้ามไปก็ถือว่าได้ทำ quest เนาะจะได้ตัวเข็มกลัดมาร้อยหนึ่งเราก็จะมาขาดร้อยหนึ่งอยู่ดีปะไหนมีอะไรไหมโอเค โอเคเดี๋ยวอ่านี่ไงตัวของร้านค้าไมเลดเราก็จะแลกทำแคมบูเร่ไปห้าดาวเลยนะจ๊ะ นี่เลยสุ่มมาได้พอดีได้เศษได้อะไร เพราะตัวของแคมบูเร่มันจะต้องใช้เป็นตัวทีมที่ต้องใช้ลุย raid ใหม่นะจ๊ะทุกคน ก็ใครยังไม่ห้าดาวก็มาแลกตัวของไมเลดได้เลย เออ มาแลกกันได้เลยเนี่ยเราก็แลกไปหมดแล้ว แล้วก็มีตัวของลินเชอร์ด้วยอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันก็ยังไม่ได้ใช้ แต่ว่าอาจจะได้ใช้ใน raid นี้หรือเปล่า เพราะชีก็มีบงมี buff อะไรก็เดี๋ยวแลกไปละกัน เพราะเออสมบัติเราก็เต็มละ โอเคหมดแล้วเนาะไหนมีอะไรอีกไหมไหน quest ที่เราทำนะที่ให้สุ่ม skin เดี๋ยวรับอันนี้ก่อนอันนี้ไงนี่ไงสุ่ม โอเค แล้วก็ต้องไปทำอะไรอะเคลียร์สำรวจโลกบีสยีทห้าครั้งหรอ อืม เดี๋ยวไปใช้อันนี้ก็ได้ใช้นาฬิกาก็ได้โอเค เดี๋ยวเออ skip ไปห้าครั้ง เดี๋ยวเราเออหาบิสกิตของตัวนี้ดีกว่ายายอะไรนะ ของโจมตี เออ นี่นะโจมตีโจมตี โอเคอยู่นี่ จะได้ไหมตัว regen รีบไปหรอ โอเคไม่ได้ <laughs> โอเคเราก็จะรับปิ้ง มันจะมีให้ต่อไหมอ่ะ อันนี้ได้ร้อยนึงเองนะ โอเค จบเลย มีให้แค่ร้อยเดียวในกิจกรรมนะทุกคนเรา ไม่แจกอย่างดีกว่าดูดิได้พันเก้าฉันก็ต้องไปหาเติมอยู่ดีปะ แกน่าจะแบบสองร้อยไปเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมเล่นในกิจกรรมก็ถือว่าได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่งให้เหลือไว้ทำไมอะ สู้ไม่ให้ยังดีกว่าเออ เนี่ยได้มาก็เหลือแบบอันนี้เติม pass ตัวของลิลลี่พาร์ทกับตัวของเออเล่นกิจกรรมเนาะ ก็ได้สุดๆเท่านี้สำหรับพันเก้าขาดอยู่ร้อยหนึ่งก็ต้องไปเติมอยู่ดีปะ อ๋อดูดินี่ร้านค้านี่อัปเดตปะ เนี่ยมันมีแค่นี้มันมีแค่สามร้อยอ่ะแล้วรวมกับพาร์ทพันห้า พันห้าร้อยเข็มกลัดก็ได้แค่พันแปดเล่นกิจกรรมได้อีกร้อยหนึ่งได้พันเก้าให้มาทำไมก่อนกูก็แลกไม่ได้อยู่ดีอ่ะ โอ้ย แล้วแลกไม่ได้ในอ๋อใน season ของบีสยีดอ่ะก็คือสุดท้ายก็ต้องไปนี่อยู่ดีโอ้ มันก็กลายเป็นตัวผลึกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว rate เนาะ ว่ามีอะไรบ้าง ขอบ่นหน่อยเหอะแบบมันคือ เนาะ อ่ามายากลสุดตะกรานตาตื่นเต้นและชวนให้เวียนหัวเวียนจริง <laughs> สุดท้ายแล้วสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดสุดชั่วร้ายกำลังรออยู่ที่ปลายสุดของเส้นทางนี้ ไปเลยค่ะยังไงเออมาแล้วค่ะ พีเรทใหม่อะยังไงเพื่อเอ้ยเพื่อนี้อาจจะแจกตัวของผลึกเข็มกลัดก็ได้เนาะยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวดูตรงรางวัลดิโอ้โหได้ให้เป็นตัวของลูกบาศก์ดาวแกฉันว่าถ้าเอาเข็มกลัดอะมาไว้แล้วให้ไต่ทำเปอร์เซ็นต์อะรู้สึกว่าแบบมันจะแบบเขาเรียกอะไรนะจะทำให้ผู้เล่นแบบรู้สึกเออฮึบเหิมในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะมันได้ฟรีมีแต่รางวัลอะไรข้างบนอะผ่านครั้งแรกได้ตัวของพื้นหลังอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยให้มาทำไม โอ้ยแกก็ต้องไปเติมหรอในนี้ก็ไม่มีไม่แต่ผลึกดาว น้อยว่ะแล้วระบบนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันอีกรอบเนาะโอเคเดี๋ยวลองจัดทีมแบบคร่าวๆก่อนลองลุยก่อนในระดับ easy ว่ามันแบบเป็นยังไงบอสตัวนี้ ดู skill สเกิลกันเออเผื่อว่าแบบมีรางวงรางวัลพิเศษหาเป็นผลึก โอ้ยน้อยอ่ะ มันไม่ได้อ่ะโอ้ยเราให้มาทำไมให้ความหวังแล้วเหลือร้อยนึงอ่ะ แล้วอันอันที่มันถูกสุดอ่ะแกก็คือเติมสองสี่เก้าสองแพ็คแล้วมันจะแถมเป็นสี่สิบเข็มกลัด แล้วก็เอามาทำไมอีกขาดอีกหกสิบถึงจะเป็นหนึ่งร้อย แล้วจะเติมอันแพงสุดก็คือเท่าไหร่นะอ๋อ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 เจ็ดร้อยทุกคนได้ห้าร้อยเข็มกลัดอือ น้อยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเราก็จะจัดทีมคร่าวๆแบบลงไปก่อนนะทุกคนก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากก็เป็นเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นตัวนี้แหละตัวแคมบูเล่เนาะเป็นแบบ damage อันนี้ของธาตุแสงอันนี้ก็จัดเป็นตัวธาตุแสงลงไป อันนี้อันนี้ไม่ใช่ธาตุแสงนี่ แกล้งๆเดี๋ยวลงไปก่อนละกัน เดี๋ยวเอาตัวของเพิกเฉยลดความเสียหายยังอืม นี่อะ Black Pearl แล้วกันลงไป อันนี้ก็จะสัตว์ไปคร่าวๆเดี๋ยวอัพไดของตัวแคมบูเล่ให้เป็นห้าดาวไปก่อน อืม ปึ้งปึ้งปึ้งโอเค ได้แหละได้แหละ เห็นภาพแล้ว เราไปอัพ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จัดลงไปคร่าวๆ เอาตัว damage แบบเป้าเดี่ยว ก็เอาทีมตัวลุยของเออเขาเรียกว่านะบอสกิลมาใส่ก็ได้นะ เออ แบบถ้ายังคิดอะไรไม่ออกเนาะเอาแคมเบเล่ไว้ทีมแรกแล้วก็เอาตัวของเดี๋ยวทีมนี้เอาเป็นตัว เออนางชื่ออะไรอีกแล้ว <laughs> จำไม่ ที่นางถือปืนใหญ่เอาเดี๋ยวเราจัดจัดลงไปก่อน โอเค เอาตัวนี้เป็นเสริมพลังโจมตีตัวของ Snapdragon เนาะมาเสริมให้กับตัวของ เอออยู่ไหน นี่ไงนางชื่ออะไรทัตตาแตงเหรอ ใช่ไหม อ่าเราก็จะเป็นทีมนี้ damage เดี่ยว แล้วเอาตัวมัมมี่ยืนถึกยืนทนมา แล้วก็เอาเป็นอีก damage ตัวหนึ่งเป็นตัวโกชีตหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกไหม damage อะไรดีๆ อืม เอาเป็นโกชีตน่าจะดีที่สุด โอเคโกชีตโกใจ แล้วก็แล้วก็เสริมเอาตัวอะไรอีกเดียว เอาฮิวเดียวดีกว่า อ้าว แล้วก็ตัวนี้ โอเคคร่าวๆเนาะมีสามทีมก็มาใส่เลยสำหรับทีมบอสกิลแล้วก็ลองลงไปก่อน แล้วก็รอไปดูไกด์เนาะทุกคน อืม ทีหลังเดี๋ยวเราก็จะมารีวิว เดี๋ยวเราไปแบบลองเล่นลอง test แล้วก็จะมาหาทีมดีๆ อันนี้มาลดความเสียหายเพิ่มเนาะโอเค ไปทีมที่สามทีมที่สามมันเป็นอะไรดีนะ มันมีอะไรอีกอ่ะอ๋อทีมพิษมังกร เดี๋ยวลองเอามาใส่ดู เผื่อว่ามีแบบเอออะไร ไหนนะไหนนะเอานี้ไง เอาตัวนี้มาไหม หรือว่าจะใช้ตัวนี้เลย damage
ดีที่จะได้ลองน้ำยาวิเศษอันใหม่
มีอะไรอีกมุ้ยหาก่อนนะเอาเอาสองฮิวเนาะน่าจะดีแล้วก็เอาตัวพิษ โอเค ประมาณนี้ เออ ใช้ไปก่อนลองแกล้งๆเล่นไปก่อนทีมหนึ่งเพราะมันยังเป็นตัว easy อยู่ มันจะมี easy มี normal แล้วก็มี hard เนาะสามระดับ แล้วก็เล่นแล้วก็เก็บ rank เพิ่มแล้วก็รับรางวัลทุกคนที่เป็นผลึกลูกบาศก์เองเอง แทนที่จะให้เป็นตัวของผลึกเข็มกลัดอ๋อดูจะได้น่าเล่นขึ้นมาหน่อยอ่ามาแล้ว โอ้กิบเก๋หัวหน้าตัวตลก ยังไง มาดูกันว่าระดับ easy จะ easy จริงไหมทุกคน มาละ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 อู้ปลาไพ่ปลาไพ่เออลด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  queen มาแล้วค่ะโอแดงมาแล้วค่ะ เออเออเออก็ถือว่ายังรับได้อยู่นะ แต่ว่า easy ก็ ก็ยังเป็น easy แหละ มันอะไรมันเปลี่ยนธาตุเหรอทุกคนมันสลับอะไรอะ <laughs> เราไม่ได้อ่าน skill <laughs> เอามาเล่นเลย เออปลาไพ่แล้วค่ะ เออ ปึ้งปึ้งอ้าวเราเปลี่ยนมาละ อันนี้คือเปลี่ยนธาตุปะหรือยังไงอะหรือว่ามันแค่เปลี่ยนฉากเฉยๆอ๋อยังไงอ่ะเปลี่ยนอีกละ เออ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 ตุยละ ยังใช้ตัวทีมเดียวผ่านได้อยู่ อืม โอเค ยังถือว่า easy อยู่ easy อยู่ อ่ะก็จะได้เลื่อนเนาะค่อยๆเลื่อนไปเป็น rank E ไป rank D ในระดับของ Easy ไหมอันนี้ยังเป็น skill โอ้โหเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกรีวิวกันอีกทีนะทุกคน Pre-raid คือคอนเทนต์ต่อสู้ที่จัดทีมเพื่อสู้กับ monster มหมหึมาและแข็งแกร่งอ๋อแล้วก็รับรางวัลโอ้โหเยอะจัง เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันเนาะก็เป็นการ preview คร่าวๆสำหรับตัว raid นะทุกคน อืมรางวัลก็ดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะเฉยๆสำหรับเราเพราะรู้สึกว่าเราอยากได้ผลึกไงมันน่าจะมีทางที่จะได้ตัวของผลึกเข็มกลัดให้สำหรับแบบคนที่เติมกลางๆที่เติม part เติมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าใน pre-raid รางวัลมันก็แบบ ให้เป็นแค่ตัวของผลึกดาวซึ่งแบบ อืมดูไม่ลดอ่ะอ๋อนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่านี้ได้เป็นตัวอันนี้ก็โอเคอยู่ อุ้ยหรือว่าระดับ hard จะให้เป็นตัวเข็มกลัดอ่าคิดในแง่ดี <laughs> ในแง่บวกไว้ก่อนเออไว้ก่อนเนาะเผื่อเขาจะแบบเออมีให้อีกอ่ามาละแพ็กเกจ โอเครางวัลของกิวมาแล้วทุกคน พอดีหรอ แค่มีอะไรอีกไหมนะมีอะไรอีกไหมอ่ะก็จะมีรางวัลอุ้ยได้ตัวนี้มาหรอ มีอะไรไหมวันนี้ไม่มีก็ไม่มีเข็มกลัดเนาะแปลว่าเข็มกลัดก็จะมีแค่ตรงนู้น อ่ะเดี๋ยวเราลองไปสุ่มอันนี้ดีกว่าเผื่อจะแบบโชคดีไปแล้วค่ะ จะได้อะไรไหมเลิศไปค่ะอย่าจิตมากมันไม่ได้หรอก <laughs> อย่าไปจิตมาก โอเคก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของรีวิวเบื้องต้นสำหรับตัว patch อัปเดตทวีปบีสต์ยีสต์ครั้งที่สองนะทุกคนเดี๋ยวอัพดาวไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเจาะลึกในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนของคุกกี้เซลิลี่ที่เหมือนว่าปรับ skill การ heal มาใหม่เนาะแล้วก็คุกกี้อัศวินเมอร์คิวรีอ่าแล้วก็จะมาดูกันว่าทีมคุกกี้อัศวินเมอร์คิวรีเซลิลี่แล้วก็ตัวของลิลลี่แห่งขุนเขาจะปังแค่ไหนกลับมาพร้อมกับตัวของ buff รวมพลอัศวินเนาะแกฉันว่านี้มันเก๋มากเลยกับการให้ลดความเสียหายกับคุกกี้เซลิลี่มันทำให้เราแบบอาจจะเอาฟีนองเซียออกไปแล้วให้ชียืนหน้าคนเดียวอย่างเงี้ยโอ้ พอชียืนหน้าคนเดียวก็เป็นเซลิลี่เป็นลิลลี่แห่งขุนเขาแล้วก็เป็นตัวแบ็คเพร์ลเนาะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นตัว Snapdragon เออเนี่ยมันจะดูลงตัวขึ้นมาเลยนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปลอง test ดูว่าจะใช้ได้แบบปังสู้กับทีม meta เดิมที่เป็นตัวแคมเบรได้หรือเปล่าเออมาลองดูกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะจ๊ะไว้ติดตามคอนเทนต์จุกๆของตัวของ CookieRun Kingdom กันได้เลยนะสำหรับ patch นี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจให้ลองทำมากเลยก็ขอบคุณมากเลยไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย